ครับก็สืบเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ สิบเก้า ไร่นะครับสวนหลวงราชินีเนี่ยเป็นปอดของคนหัวหินนะครับแล้วก็ ได้เห็น ประชาชนเนี่ยนิยมออกกำลังกายกัน แล้วก็เลยดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของต้นไม้แล้วก็เน้นว่าต้องปลูกเพิ่มแล้วก็ให้ดูแลให้ดีซึ่งตอนนี้ต้นไม้ก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับก็มาดูสิ่งที่อยู่ในบริเวณสวนเนี่ย ก็ควรจะต้องเป็นสวนที่สำหรับต้อนรับของการใช้ประโยชน์ของทุกคนก็หมายถึงทุกผู้ทุกวัย ทุกสภาพร่างกายนะครับการเข้าถึงพื้นที่ ก็มองว่าวันนี้ต้องมาทำเรื่องของตั้งแต่ทางเดินนะครับที่อยู่หน้าทะเลเนี่ยนะครับทางลงสองข้างเนี่ย ก็ชำรุดโดนคลื่นซัดนะครับแล้วก็ตรงบันไดเนี่ยก็คงจะต้องมีการปรับผิวใหม่แล้วก็ ทำทางเดินเพิ่มอีกทางลงเพิ่มอีกสามจุดนะครับตลอดจนต้นไม้ต้นมะพร้าวเนี่ยนะครับเราก็มีขอบอยู่อะไรอยู่แล้วก็ถือโอกาสเนี่ยปรับให้เป็นระนาบเดียวกันนะครับแล้วก็ใช้เหล็กมาวางแทนนะครับเพื่อที่จะให้ เดินแล้วไม่สะดุดแล้วมีพื้นที่ หน้าตัดเนี่ยกว้างขึ้น ตลอดจนเรามีพื้นที่รูปไข่นะครับรูปไข่ก็คือถ้ามองจากด้านด้านในลงมาเนี่ยถ้าลงจากถนนมาแล้วเนี่ยรูปไข่เนี่ยจะสูงแล้วจะบัง วิวทะเลอยู่พอสมควร ประกอบกับพื้นที่เนี่ยเมื่อถูกแบ่งเป็นรูปไข่แล้วก็จะยกระดับขึ้นมาก็ทำให้พื้นที่โดยภาพรวมนะครับมันค่อนข้างจะใช้ประโยชน์ได้น้อย นะครับก็เลยอาจจะทุบรูปไข่ให้ไปเป็นระนาบเดียวกันกับพื้นที่แล้วก็สะพานจะมีสองสะพานซึ่งเป็นสะพานเก่าเนี่ยนะครับมันไม่เอื้อประโยชน์นะครับต่อการที่จะให้คนสูงอายุเนี่ยเดินแล้วประกอบกับบางทีเดินมาเจอทรายขึ้นมาเหยียบติดเท้าเนี่ยก็ลื่นง่ายเราก็ถือโอกาสเนี่ยทุบทั้งสองสะพานเลยนะครับเดี๋ยวจะออกแบบรูปแบบสะพานใหม่เป็นระนาบเดียวกันกับพื้นนะครับแล้วก็ในระหว่างสะพานสองสะพานเนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นคลองอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีทางเชื่อมสองทางผมก็มองว่า เราควรจะต้องเชื่อมสองฝั่งเนี่ยให้เป็นพื้นที่เดียวกันนะครับเพื่อที่จะให้คนนั้นใช้พื้นที่ได้มากขึ้นนะครับตลอดจนได้ดูเรื่องของเครื่องออกกำลังกายนะครับตอนนี้ก็ กองสวัสดิการก็ลงพื้นที่มาเองนะครับ ต้องปรับเปลี่ยน ทั้งหมดจะใช้ทั้งหมดสิบสองตัวโดยของเก่าเนี่ยใช้ได้สี่ตัวแล้วจะเพิ่มของใหม่ประมาณแปดตัวโดยให้ทางคนที่ออกกำลังกายอยู่ประจำเนี่ยได้ช่วยกันดูว่าจะใช้เครื่องออกกำลังกายรูปแบบไหนนะครับแล้วก็กำหนดว่า เป็นรูปแบบของสแตนเลสนะครับเพื่อเพราะตรงนี้เนี่ยทั้งแดดทั้งฝนแล้วก็ทะเลด้วยนะครับแล้วก็ของเก่าที่ใช้เนี่ยเป็นเหล็กก็มีสภาพเป็นสนิมอยู่ นะครับตลอดจนอาคารพื้นที่นะครับก็มีการชำรุดทรุดโทรม นะครับเราก็ได้มีการปรับปรุงอาคาร ที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นรูปแบบใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็พร้อมทำราวกันตกแล้วก็พื้นที่ข้างคลองนั้นเราก็จะทำเป็น ผิว ทรายล้าง นะเพื่อให้ให้ให้สวยงามแล้วก็ไม่ลื่นนะครับตลอดจน เรื่องระบบไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยที่นี่ก็จะต้องให้ ให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ให้สวยงามแล้วก็ให้ครอบคลุมนะครับปลอดภัยนี่หมายถึงว่าปลอดภัยทั้งเรื่องของไฟฟ้าด้วยและปลอดภัยในเรื่องของ คนที่จะมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะครับถ้ามืดเนี่ยอาจจะมิจฉาชีพอาจจะมา ทำอะไรกับท่านได้นั้นเราก็เน้นเรื่องของทั้งเรื่องปลอดภัยจากไฟปลอดภัยจากมิจฉาชีพด้วยสวนแห่งนี้เนี่ยเมื่อแล้วเสร็จตามนี้แล้วจะเป็นสวนที่สวยงามแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขของทุกคนที่มาใช้พื้นที่ครับ